พลิกชีวิตด้วยบุญกรถินตอนรักชูก้าปั๊มรวยอัศจรรยท์ทุกๆชีวิต ถูกพลิกิตขึ้นมาพร้อมกับความแตกต่างต้องเดินรนโลดแล่นไปตามวิถีทางของแต่ละคนกว่าจะประสบความสำเร็จดังเช่นทุกวันนี้ครอบครัวอูเทนต้องลุกแล้วลม้มล้มแล้วลุกมานับครั้งไม่ถ้วนจากอาชีพค้าพลอยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ใครหลายคนอาจจะคิดว่าฐานะคงหรูหราฟุ่มเฟือยเหมือนยืนอยู่บนกองเงินกองทองแต่น้อยคนนักจะรู้ว่า กว่าจะมีวันนี้ที่ชีวิตสว่างสวยต้องพบเจออุปสรรคขวากหนามเป็นบททดสอบกำลังใจมากมายมาอยู่แถวนี้ไม่มีบ้านอยู่ก็คือเช่าบ้านเขาอยู่แล้วเช่าบ้านเขาอยู่ก็ยังค้างค่าเช่าก็ไม่มีเงินให้เขาแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็มามาทวงค่าเช่าเขาบอกว่าถ้าไม่มีให้เขานะพรุ่งนี้เขาจะปิดบ้านปิดบ้าน เราก็คิดกันสองคนนะคะกับคุณพ่อว่าเออแล้วเสร็จแล้วคุณพ่อเขาเหลือปืนอยู่กระบ,บอกหนึ่งก็พากันเอาไปจำนำที่แม่ที่หนองบอนนะคะจำนำตอนนั้นมันก็ค่ำแล้วอะคะ่ะไปจำนำกลับมาก็ประมาณตีสองกลับมาก็ไปกดกิง่งเรียกเขาให้เขาเมาเงินค่าเช่าคือไม่มีทุนอะคะ่ะเริ่มจากร้อยเลยตอนนั้นอนะเริ่มจากร้อย เริ่มจากร้อยก็คือแบบซื้อขายพลอยก็ไม่เป็นแล้วก็นั่งรถไปซื้อขายพลอยก็ไม่มีเงินสักบาทพอไปซื้อพลอยปากหลุมมาก็เขาเรียกปากหลุมนี่คือเขาใช้มือขุดล่อนนะคะเออก็ดาบเข้ามาขายเสร็จแล้วก็เอาตังค์ไปให้เขาอะ่ะขนาดนี้อะ่ะชีวิตอะ่ะทั้งคุณเตือนใจ คุณนิพนธ์และลูกๆทุกคนในครอบครัวต่างตระหนักดีว่าแท้จริงคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความยิ่งใหญ่แต่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วที่ได้เกิดมาสำคัญที่ว่าเราจะใช้โอกาสอันยิ่งใหญ่ในการเกิดมานี้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามแก่ตัวเราและสังคมรอบข้างอย่างไรจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดียวแน่วแน่ที่จะนำทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก เพื่อมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาให้เป็นสเสียงติดตัวไปแม้ข้ามชาติอย่างแท้จริงคือก่อนหน้านี้คือเงินทองก็หมุนไม่ทันอยู่แล้วอะค่ะพอมาทำปั๊มแก๊สมันก็ลงทุนเยอะแล้วก็ไปไกลด้วยตอนนั้นไปทำที่เชียงใหม่สามปั๊มนี่คือจะต้องใช้ทุนประมาณ27ล้านบาทอะค่ะคือไปซื้อที่ วางมัดจำแล้วเสร็จแล้วพอเวลาได้กำหนดจะไปจ่ายค่าที่อย่างเงี้ยจ่ายค่างวดก็ไม่มีเงินให้เขาอะค่ะคือเพราะมันลงทุนแล้วมันทําเกินกําลังไม่มีเงินให้แม้แต่เงินจะไปซื้อน้ําแก๊สมาขายก็ไม่มีอบอกได้เลยว่ารถทุกคันมีกี่คันก็เอาไปจำนำหมดเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อน้ำแก๊ะพอได้หมุนขายไปวันวัน แล้วเสร็จแล้วก็ไม่ไหวจริงๆเพราะไม่ไหวจริงๆก็เลยขายที่เชียงใหม่เพราะขายที่เชียงใหม่ก็จะพอมีเงินเหลืออยู่ไม่มากแล้วเสร็จแล้ววันนั้นเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนเป็นเป็นหล่อหลวงปู่หลอหลวงปู่ทีนี้ลูกชายเขาบอกว่าเออ,อคุณแม่ครับหนูตั้งใจจะทําบุญหลวงปู่แสนหนึ่งนะคุณแม่ก็บอกว่าอ้าวคุณแม่ก็แสนนึง คือตั้งใจกันอย่างแน่วแน่แล้วแล้วน้องสาวก็อยู่ที่วัดมาสองปลีลูกสาวคนเล็กอะค่ะแล้วเสร็จแล้วพอมาถึงก็มาคุยกันน้องสาวบอกว,ว่าพี่เกงพี่เกงต้องทำห้าแสนเลยนะอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเกดพี่เก่งกับคุณแม่ตั้งใจกันแล้วทำคนละแสนไม่ให้ทำไม่ทำมากกว่านั้นพี่เก่งจะไปออกรถสปอร์ต เราก็แบบใจตกวูบเลยอะคือเหมือนเน้ะเขาคาของเขามันหนักแน่นมากอะค่ะ <S 2> <S 2> เกรดเงี้ยตัดสินใจกันแล้วแค่หนึ่งเอสเราก็แบบหยุดหยุดไว้ก่อนหนูก็หยุดเลยนะแล้วหนูก็เดินเดินไปก็จะคือตอนนั้นน่ะตรงกลางของสภาจะมีรูปหลวงปู่อยู่อะค่ะ,ะเราก็เดินไปกราบหลวงปู่เลยอะค่ะ คือแบบอยากทํามากอะ่ะเดินไปกราบหลวงปู่แล้วก็บอกว่าหลวงปู่คะขอให้แบบโดนบันดาลให้แบบเปลี่ยนใจพี่พี่ๆแล้วก็คุณแม่ได้ด้วยเถิดอะไรเงี้ยขอให้บุญทุกบุญที่หนูทํามาขอให้ได้แบบขอให้เขาเปลี่ยนใจอะคะ่ะก็เดินกลับมาหาเขาใหม่อย่างนี้เลยนะคะอเดินกลับมาหาเขาอีกรอบนึงแล้วก็พูดอีก ก็น้องก็บอกเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแล้วก็นั่งนั่งอยู่ตรงด้านข้างรัตนบันลลังก์ครับก็มองคุณแม่ก็นั่งมองขึ้นไปบนโต๊ะหลวงพ่อแล้วบอกโอ้ยคุณแม่เนี่ยถ้ามีบุญขึ้นไปบนนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องการอะไรละชีวิตนี้แล้วก็นั่งแล้วก็เลยหยุดคึกหยุดคิดกันแป๊บหนึง่งอ๊ะถ้าเราขับรถออกไปตรงเนี้ยแล้วเราเกิดตายหน้าวัดเนี่ยรถก็ไม่ได้ออกเอเราจะทำยังไง บุญก so ็ไม like, ่ได้ทำก็เลยเลยเรียกผู okay, uh, uh, in, ้ประสานงานนะพี said, okay. three, ่หนึ่งครับพี่หนึ่งทำยังไงเนี่ยแม่ผมถึงจะได้ขึ้นไปตรงนั้นได้ได้ถ่ายต้องถ่ายรูปด้วยนะบอกช่างกล้องไปเลยถ้าแม่ผมขึ้นตรงนั้นน่ะถ่ายแล้วส่งมาให้ผมด้วยก็คิดอย่างนั้นปุ๊บโอเคเงินออกรถไม่เอาละอ่ะใส่เอาเตรียมถุงมาให้ด้วยครับใส่ใส่แล้วก็ให้คุณแม่ถวายเลยครับตกลงเขาก็ตกลงทำอะค่ะบุญเนี้ยก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกแบบ คือม,ม,มันยากเกณฑน,น่ะเนาะมันได้มายากเราก็เลยรู้สึกว่าเราปลื้มมากอะค่ะที่เราอดทนน่ะอดกั้นคือคือเราอยู่ในวัดเราใจใสเราเราเข้าใจแต่ว่าเขาอะอยู่ข้างนอกไงคะเราก็ต้องเหมือนกับค่อยๆพูดนิดนึงอะก็ต้องใช้ความอดทนนะคะก็เลยปลื้มปลื้มกับบุญนี้มากทุกวันนี้พี่ๆเขาก็จะพูดเสมอถึงบุญนี้นะค่ะว่าแบบเออบุญนี้ทำให้เกณอะ คือทําให้บ้านเรา,าพลิกเลยค่ะพลิกฐานะค่ะม,มันอัศจรรย์มากค่ะกลับมาก็เหมือนบุญส่งผลได้ช่องแบบอัศจรรย์อะ่ะแล้วทีนี้ก็มาทําปั๊มใหม่อีกทําปั๊มใหม่เหมือนแบบว่าตอนแรกๆเราทํานี่แบบปั๊มหนึ่งเราต้องใช้เวลาเจ็ดเดือนต่อมาก็ห้าเดือนอย่างเนี้ยค่ะแต่พอมาช่วงหล่อหลวงปู่นี่ทํา ทำบุญเสร็จเนี่ยทำประมาณสองเดือนก็ได้ขายค่ะปั๊มหนึ่งเหมือนเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วแบบอะไรอะไรก็แบบว่าเหมือนแบบมีคนให้ความสนับสนุนไปติดต่ออะไรอะไรตรงไหนก็แบบปลื่นข้องแบบแบบสําเร็จหมดเลยค่ะจ้ะแล้วต่อมาก็ขยายขยายขยายปัจจุบันนี้ก็มีอยู่20กว่าสาขาค่ะ ภายในครอบครัวนี้รู้สึกจะมีความสุขมากที่สุด<ร>ลูกเข้าวัดนะฮะได้การอบรมแล้วก็คำสอนมาจากหลวงพ่อนะฮะแล้วลูกๆเขาก็ช่างเป็นคนจำแล้วก็เก็บออกมาปฏิบัติในบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้พ่อแม่ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วไม่หนักใจไม่ต้องไปอะไรกับเขามากก็คือก่อนนั้นเนี่ย ที่ผมบวชผมนั่งอยู่บนรัตนาปาลังเนี่ยก็มีความคิดว่าเอ้ยอยากจะทําบุญหนึ่งเอ็มตอนที่อายุน้อยๆอ,อายุสักเนี่ยเอาตอนเนี้ยตอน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 ,ตอน,ต,อน,ต,อนตอนที่นั่งอยู่ประมาณปีนั้นตั้งใจออายุประมาณยี่สิบสี่ก็คิดว่าเอ้ยสักยี่สิห้ายี่ิบหกคือคือในใจคิดว่าอยากจะทำเร็วๆแต่แบบในใจว่าใครจะไปทําได้สักยี่สิบเจ็ดยี่แปดก็คงไม่สายว่าสักหน,นึ่งเอ็มอะไรเงี้ยก็คิดอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถ,ถึงเวลานั้นอะยี่สิบสี ธุรกิจดีขึ้น25เป็นแค่25ก็ตัดใจไม่ได้ก็ไม่ได้ตัดใจหรอกตั้งใจตั้งใจมากกว่าตั้งใจแล้วก็คุยกับคุณแม่ทำเลยพอทำแล้วก็ไปเห็นข้อความของหลวงปู่ว่าทำบุญกับกูอะไม่มีอดไม่มีหมดไม่มีจนก,ก,ก,ก็พอทำแล้วหลวงพ่อก็ให้พรเสมอว่า ให้รวยแรงรวยเร็วรวยรวดรวย,วยไม่อัน้นรวยมหาสจรรย์สมบัติอาัศาจรรย์ทันใช้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พ้องเมื่อเมื่อเราเมื่อเราได้ทําไปแล้วเนี่ยทุกครั้งทุกหลายๆครั้งเลยครับที่เอ่อรามีปัญหาที่เราจะต้องใช้นะครับก็บผมก็จะทำทำใจสบายสบายไม่มีก็ไม่มีมีก็มีแต่ทุกครั้งมันก็จะมีให้ใช้ครับที่ผ่านมาทําให้เราธุกรกิจเราเติบโต แล้วเราก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกครั้งที่ตัดตัดใจทําบุญใหญ่นะครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยทำเนี่ยมันเกินกําลังทุกครั้งพอตัดใจเนี่ยคือแบบถ้าทําธรรมดามันไม่รู้สึกแล้วอย่างเคยทำสิบเนี่ยครั้งหน้าเราก็ต้องทําให้มากขึ้นเป็นยี่สิบหรือสิบห้าคือทุกครั้งเนี่ยเราจะทําบุญมากขึ้นตลอดเนื่องจากถ้าทาเท่าเดิมเนี่ย มันรู้สึกธรรมดาแล้วแต่พอเราทำอะไรที่มันมากกว่าปกติมากกว่าเดิมครับสิ่งที่เราได้รับกลับมาก็อัศาจรรย์เหมือนกันคือเราหนึ่งคือความปลื้มใจที่เราได้รับกลับมามีความสุขหลังจากที่ทําบุญทันทีที่เราแบบบางทีก็ไม่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจแต่แบบตัดใจทําเลยแล้วก็ไม่ได้คิดเยอะแต่พอทำเนี่ยพอทําแบบเกินคาดเนี่ย สิ่งที่ได้รับกลับมาก็เกินคาดจะเป็นเรื่องดีลธุรกิจก็ดีหรือช่องทางโอกาสในธุรกิจก็เข้ามาเยอะขึ้นครัก็สามารถบางทีเราคิดจะทําบุญเนี่ยเราไม่ได้มีเงินก่อนเราคิดจะทําก่อนเงินไม่มีเราพอเราตัดสินใจทาปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รอช้าเรานําเงินที่มีอยู่ทั้งหมดหน้าตักเนี่ยทำก่อนเลยมีเท่าไหร่ทําเท่านั้น มมติว่าถ้าเราตั้งใจจะทำสักห้าล้านเรามีอยู่ห้าแสนทำก่อนเลยห้าแสนหลังจากที่ห้าแสนเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้รับกลับมาเลยก็คือเราจะได้โอกาสแบบอัศจรรย์นะครับช่องทางที่แบบตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะทําบุญได้ถึงห้าล้านหรอกทั้งคุณพ่อคุณแม่นในครอบครัวก็ดีแต่พอเราทําเริ่มทำเนี่ย แล้วก็ปึ๊บทําเลยโดยที่ตัดสินใจแล้วทําก่อนไม่ได้คิดว่าจะสําเร็จหรือเปล่าแต่ตั้งใจทําโอกาสช่องทางก็เข้ามาหาโดยที่อาัศาจรรย์บางอย่างก็อธิบายไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเข้ามาแบบว่างงๆะ่ะครับมีการติดต่อเข้ามามีคอนเน็ t ชันเพิ่มเข้ามาทําให้เราสามารถจะมีปัจจัยเนี่ยไปทําบุญที่เราตั้งใจไว้ก็สําเร็จได้ในแบบตาง วันนี้ทุกคนในครอบครัวอุเทนมีแต่รอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติชื่นชมอนุโมทนาซึ่งกันและกันเพราะได้ตัดสินใจแล้วว่านับจากนี้เป็นต้นไปจะไม่ขอเป็นเพียงผู้ที่คอยชื่นชมความสำเร็จที่ผู้อื่นกระทำไว้ดีแล้วเท่านั้นแต่จะสร้างผังสำเร็จในชีวิตด้วยตัวเองด้วยการเป็นเจ้าของบุญใหญ่ตั้งใจทำบุญกฐินทานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ขอตามติดและติดตามสร้างบารมีร่วมกับยอดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติในฐานะยอดมหาเศรษฐีคู่บุญคำจุนพระพุทธศาสนาตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งครร